ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ พี่ตุ๊กอยากให้คุณรู้ไว้ก่อนเลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จักรวาลไม่เคยสุ่มเลือกใคร และจักรวาลไม่เคยทำผิดพลาด การที่คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียว การที่คุณเคยถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ทำไมชีวิตฉันถึงไม่มีใครอยู่ข้างๆเหมือนคนอื่น ทำไมความสัมพันธ์ถึงพัง ทำไมสุดท้ายฉันต้องยืนอยู่ตรงนี้เพียงลำพัง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ ไม่ใช่เพราะคุณไม่น่ารัก ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่เพราะจักรวาลออกแบบคุณมาเพื่อเดินทางลำพัง และคำว่าอยู่คนเดียว ไม่เคยแปลว่าโดดเดี่ยว มันแปลว่าคุณต้องได้ยินเสียงของตัวเองชัดกว่าคนอื่น คนอย่างคุณถ้าอยู่ท่ามกลางเสียงของคนมากเกินไป คุณจะหลงทาง คุณจะลืมพลังของตัวเอง คุณจะเผลอใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น แทนที่จะฟังเสียงเรียกจากข้างใน จักรวาลจึงค่อยๆดึงคนออกจากชีวิตคุณทีละคน ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อคืนคุณให้ตัวคุณเอง คุณสังเกตไหมคะว่า ทุกครั้งที่คุณเริ่มผูกพัน ทุกครั้งที่คุณเริ่มรัก ทุกครั้งที่คุณเริ่มยึดใครบางคนเป็นศูนย์กลางของหัวใจ สุดท้ายจักรวาลจะเขย่าทุกอย่างให้พัง ไม่ใช่เพราะความรักผิด แต่เพราะคุณลืมภารกิจของจิตวิญญาณตัวเอง จักรวาลไม่ได้สร้างคุณมาเพื่อไปเติมเต็มใคร จักรวาลไม่ได้สร้างคุณมาเพื่อไปเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตใคร จักรวาลสร้างคุณมาเพื่อเป็นจักรวาลเล็กๆของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่คุณรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องพึ่งพา ต้องอธิบายตัวเอง ต้องลดแสงของตัวเองลง เพื่อให้ใครสักคนสบายใจ จิตวิญญาณของคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบนั้น คุณถูกออกแบบมาเพื่อเดินในเส้นทางที่คนอื่นไม่เข้าใจ เพื่ออยู่กับความเงียบ เพื่อใช้เวลากับความว่าง เพื่อจ้องมองเข้าไปในความมืดของตัวเอง โดยไม่มีใครมาคอยจับมือ เพราะในความมืดนั้น คุณจะได้เจอพลังแท้จริงของตัวเอง หลายคนกลัวการอยู่คนเดียว เพราะเมื่อเงียบเสียงความจริงจะดัง แต่คุณคือคนที่จักรวาลรู้ดีว่า คุณรับฟังความจริงได้ การอยู่คนเดียวทำให้คุณเห็นบาดแผล เห็นเงื่อนไข เห็นความกลัว เห็นความผูกพันที่ไม่บริสุทธิ์ และนั่นแหละค่ะ คือจุดที่การตื่นรู้เริ่มต้น คุณไม่ได้ถูกทอดทิ้ง คุณถูกแยกออก เพื่อถูกฝึก ฝึกให้รักโดยไม่ยึด ฝึกให้เชื่อมโยงโดยไม่พึ่ง ฝึกให้ยืนอยู่ได้ แม้ไม่มีใครยืนยันคุณค่าให้ เพราะวันหนึ่งพลังของคุณจะไม่ได้ใช้แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่เพื่อปลุกใครอีกหลายคน และคนแบบนี้ถ้าไม่เคยอยู่คนเดียวอย่างแท้จริง เขาจะไม่มีวันแข็งแรงพอ ที่จะเป็นแสงให้ใครได้ จักรวาลจึงพาคุณเดินผ่านความเหงา ผ่านการสูญเสีย ผ่านความรักที่ไม่สมหวัง ผ่านการถูกเข้าใจผิด ผ่านการถูกทิ้ง ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณเจ็บ แต่เพื่อทำให้คุณจำได้ว่าคุณคือใคร คุณไม่เหมือนคนอื่น และคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนบางคนที่เกิดมาเพื่อมีครอบครัวใหญ่ บางคนเกิดมาเพื่อมีชีวิตคู่ บางคนเกิดมาเพื่ออยู่ท่ามกลางผู้คน แต่คุณเกิดมาเพื่ออยู่กับตัวเอง ให้ลึกพอ ให้เงียบพอ ให้จริงพอ จนวันที่คุณเชื่อมโยงกับใครสักคน มันจะไม่ใช่เพราะความกลัวการอยู่คนเดียว แต่เป็นเพราะความเต็มของหัวใจ และถ้าวันนี้คุณยังอยู่คนเดียว ถ้าวันนี้คุณยังเดินลำพัง ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าชีวิตมันเงียบเกินไป พี่ตุ๊กอยากให้คุณรู้ไว้ว่า จักรวาลไม่ได้ลืมคุณ จักรวาลกำลังทำงานกับคุณอย่างละเอียดมาก และการเดินทางครั้งนี้ของคุณยังไม่จบ หลังจากที่จักรวาลแยกคุณออกมา หลังจากที่โลกเงียบลง หลังจากที่คนหายไป หลังจากที่คุณไม่มีใครให้ยึด นี่แหละค่ะคือจุดที่หลายคนเรียกว่า คืนมืดของจิตวิญญาณ คืนที่ไม่มีแสง คืนที่คำอธิษฐานเงียบ คืนที่คุณถามจักรวาล แต่ไม่ได้รับคำตอบกลับมา และในคืนแบบนั้น คุณไม่ได้รู้สึกแค่เหงา แต่คุณรู้สึกว่างเปล่า ว่างจนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ว่างจนไม่รู้ว่าควรเดินไปทางไหน ว่างจนแม้แต่ความหวังก็เหมือนจะละลายหายไป นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่นี่คือขั้นตอนจากจักรวาล จักรวาลจะไม่พาใครมาถึงจุดนี้ ถ้าเขาไม่แข็งแรงพอจะรอด เพราะการดำดิ่งไม่ใช่การตกลงไป แต่คือการถอดทุกสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณออก ในช่วงนี้คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่าง กับความเชื่อ กับความรัก กับความศรัทธา กับตัวตนที่เคยยึดถือ สิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญ กลับไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่เคยวิ่งตาม กลับดูไร้ความหมาย คุณจะเริ่มเบื่อกับการอธิบายตัวเอง เบื่อการเข้ากลุ่ม เบื่อบทบาท เบื่อการพยายามเป็นใครสักคน ไม่ใช่เพราะคุณถอดใจ แต่เพราะจิตวิญญาณของคุณไม่ยอมเล่นบทเดิมอีกแล้ว จักรวาลกำลังพาคุณลงไปเจอแก่นแท้ ที่ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีสถานะ ไม่มีคำจำกัดความ เหลือเพียงคุณกับความจริงของตัวเอง และตรงนี้แหละค่ะ ที่ความเจ็บจะดังที่สุด บาดแผลเก่าจะผุดขึ้นมา ความทรงจำที่คิดว่าลืมแล้ว จะกลับมาเคาะประตูหัวใจ เสียงวิจารณ์ในหัวจะดังยิ่งกว่าเดิม คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันพลาดตรงไหน ฉันทำผิดอะไร ทำไมชีวิตถึงมาถึงจุดนี้ได้ แต่พี่ตุ๊กอยากให้คุณฟังให้ดีๆนะคะ จักรวาลไม่เคยพาคุณมาที่นี่เพื่อทำลายคุณ จักรวาลพาคุณมาที่นี่เพื่อหยุดการหลอกตัวเองของคุณ ในความเงียบคุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่ไม่เคยฟัง เสียงของหัวใจที่ไม่ได้แต่ง ไม่ได้พยายามเข้มแข็ง ไม่ได้พยายามสวยงาม คุณจะเห็นความกลัว เห็นความโกรธ เห็นความอิจฉา เห็นความต้องการการยอมรับ และนี่แหละค่ะ คือการค้นพบตัวเองจริงๆ คนที่ไม่เคยดำดิ่ง จะไม่มีวันเข้าใจความเมตตาที่แท้จริง เพราะเขาไม่เคยเห็นความมืดของตัวเอง แต่คุณจักรวาลเลือกให้คุณเห็น การอยู่คนเดียวในช่วงนี้ไม่ใช่การลงโทษ มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่จักรวาลสร้างไว้ เพื่อให้คุณแตกสลายอย่างสงบ ไม่มีใครมอง ไม่มีใครตัดสิน ไม่มีใครเร่งคุณให้หาย คุณมีสิทธิ์จะอ่อนแอ คุณมีสิทธิ์จะสับสน คุณมีสิทธิ์จะไม่รู้คำตอบ และในทุกคืนที่คุณคิดว่าคุณอยู่ลำพัง ความจริงคือจักรวาลกำลังนั่งอยู่ข้างคุณเงียบๆ โอบกอดคุณไว้ โดยไม่เร่ง โดยไม่ดึง โดยไม่บอกคุณว่าคุณต้องเป็นอะไร เพราะจักรวาลรู้ดีว่าสิ่งใหม่จะไม่เกิด ถ้าสิ่งเก่ายังไม่พัง การดำดิ่งนี้ไม่ใช่ทางตัน แต่มันคือทางผ่าน คุณอาจยังไม่เห็นแสง คุณอาจยังไม่รู้ภารกิจ คุณอาจยังไม่เข้าใจเหตุผลทั้งหมด แต่จิตวิญญาณของคุณกำลังเปลี่ยนรูปร่าง กำลังปรับคลื่น กำลังเตรียมตัวสำหรับบางอย่างที่ใหญ่กว่าเดิม และตรงนี้แหละค่ะที่คนจำนวนมากหันหลังกลับ แต่คุณยังอยู่ นั่นแปลว่าคุณพร้อมแล้ว แม้คุณจะยังไม่รู้ตัว หลังจากที่คุณดำดิ่ง หลังจากที่คุณแตกสลาย หลังจากที่คุณเห็นความจริงของตัวเอง จักรวาลจะไม่รีบพาคุณกลับขึ้นมา แต่จะพาคุณเข้าสู่ช่วงหนึ่ง ที่เรียกว่าการรีเซ็ตความรัก การรีเซ็ตความรักไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การปิดหัวใจ ไม่ใช่การบอกตัวเองว่าไม่ต้องการใครอีก แต่คือการล้างนิยามเดิมของคำว่ารัก ล้างความเชื่อที่คุณแบกมาทั้งชีวิต คุณจะเริ่มมองย้อนกลับไปแล้วเห็นว่า ความรักที่คุณเคยเรียกว่ารัก หลายครั้งมันคือความกลัวการอยู่คนเดียว คือความต้องการการยอมรับ คือการเอาหัวใจไปผูกกับใคร เพื่อไม่ต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง และจักรวาลจะค่อยๆดึงพลังเหล่านั้นกลับคืนมา คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่อยากวิ่งตามใครอีกแล้ว ฉันไม่อยากพิสูจน์คุณค่า ฉันไม่อยากรักเพื่อให้ถูกรักกลับ ไม่ใช่เพราะคุณหมดศรัทธาในความรัก แต่เพราะคุณเริ่มเข้าใจความรักในระดับที่ลึกขึ้น คุณเริ่มเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงไม่เคยทำให้คุณหายไปจากตัวเอง และในช่วงรีเซ็ตนี้ คุณจะกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง อย่างที่ไม่เคยอยู่มาก่อน คุณจะเริ่มฟังร่างกาย ฟังหัวใจ ฟังความรู้สึกลึกๆที่เมื่อก่อนคุณเคยมองข้าม คุณจะเริ่มเลือกความสงบแทนความตื่นเต้น เลือกความจริงแทนความหวือหวา และนั่นคือสัญญาณว่า คุณกำลังเข้าสู่การเชื่อมต่อระดับจิตวิญญาณ การเชื่อมต่อแบบนี้ไม่ต้องการคำสัญญา ไม่ต้องการสถานะ ไม่ต้องการการครอบครอง มันคือการรับรู้ การรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่สอดคล้องกับคุณ โดยไม่ต้องพยายาม บางคนจะเรียกมันว่า ความรักที่ไม่ต้องพูดมาก บางคนจะเรียกมันว่าสายใยของจิตวิญญาณ แต่ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไร มันจะมีคุณสมบัติเดียวคือ มันจะไม่ทำให้คุณต้องทิ้งตัวเอง และตรงนี้แหละค่ะ ที่จักรวาลจะสอนคุณว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อไขว่คว้าความรัก คุณเกิดมาเพื่อเป็นความรัก เมื่อคุณเต็ม เมื่อคุณนิ่ง เมื่อคุณไม่กลัวการอยู่คนเดียวอีกต่อไป การเชื่อมต่อที่เข้ามาจะไม่ใช่บททดสอบ แต่จะเป็นการเดินเคียงข้างกัน แบบไม่เร่ง ไม่ดึง ไม่ผลัก และถึงตรงนี้ ขอให้คุณตั้งใจฟังพี่ตุ๊กให้ดีๆนะคะ ต่อให้สุดท้ายคุณจะยังเดินคนเดียว ต่อให้ไม่มีใครเข้ามาในรูปแบบที่โลกเรียกว่าคู่ มันไม่ได้แปลว่าชีวิตคุณขาดอะไร เพราะคุณได้เชื่อมต่อกับความรักที่ยิ่งใหญ่กว่า ความรักที่ไม่ทิ้ง ความรักที่ไม่หาย คุณได้เชื่อมต่อกับความรักของจักรวาล และจักรวาลไม่เคยจากคุณไปไหน ทุกช่วงที่คุณคิดว่าคุณแพ้ คุณกำลังถูกเตรียม ทุกช่วงที่คุณคิดว่าคุณพัง คุณกำลังถูกหล่อหลอม การอยู่คนเดียวไม่ใช่คำสาป มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลเลือกให้คุณ เพราะคุณคือคนที่สามารถอยู่กับความจริงได้ โดยไม่ต้องหนี และถ้าวันนี้คุณยังเดินช้า ยังเงียบ ยังไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร ไม่เป็นไรเลยนะคะ จักรวาลไม่เร่งคุณ เพราะจักรวาลรู้ดีว่า คุณกำลังเดินถูกทาง คุณไม่หลง คุณไม่พลาด คุณไม่ช้า คุณแค่กำลังกลับบ้าน กลับมาหาตัวเอง กลับมาหาความรักที่ไม่ต้องแลก กลับมาหาพลังที่คุณลืมไปนาน และการเดินทางนี้ไม่ได้จบลงตรงนี้ แต่มันเพิ่งเริ่มในรูปแบบที่ลึก สงบ และจริงกว่าที่เคย ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรู้สึกเบาลงได้ รักตัวเองมากขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับตัวเอง แล้วพกพามันไปใช้ในวันที่คุณต้องการกำลังใจ ขอให้คุณปลอดภัย ขอให้คุณได้รับการดูแลที่ดีจากจักรวาล และขอให้คุณจำไว้เสมอว่า คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว พี่ตุ๊กพลังแห่งการเยียวยา และจักรวาลที่รักคุณมากๆ อยู่ข้างๆคุณเสมอ